อืมใช่ครับ YouTube มันมีปัญหานะครับพี่ๆสมาชิกเข้ามารับชมช่องทาง Facebook ก่อนดีกว่าครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นที่ทางผมนะครับ แบงค์มีห้าแต้มนะครับ ต้องบอกว่าไม่ได้กาเลยนะแบงค์ คุณพาธิวัฒน์มันไม่ได้เป็นที่ทางผมครับมันเป็นที่ทาง YouTube ครับ ผมก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงแล้วนะเพราะว่ามันเป็นตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วนะครับ เฟซช่องเจ็ดแต้มสองกาครับ อืม ต้องบอกว่าพัดนี่ได้ตั้งก่อนอีกแล้วนะ แอปแดงยิงให้ใหม่แล้วครับ
สามสี่
ถ้าช่องทาง YouTube ค้างบ่อยรบกวนพี่ๆสมาชิกเข้ามาดูที่ช่องทาง Facebook นะครับ เพจเจ็ดแต้มสองกานะ
สี่
ไหวหรอกแก กิน กินพรุ่งนี้ได้แต่ห้าสิบอย่างเดียว
เจ็ดห้า
โดนเช็คโดนเช็ค
เก้ามาเลย ไม่ไหวแล้วกับเว็บเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตปิดคอมเมนต์สักครู่นะครับ โอ้ มาเยอะจริงๆ ต้องบอกว่าไม่ไหวแล้วนะ ไม่เป็นอันพากันกดแต้มเลยนะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย ยี่สิบแปดแปด อ้าวผมใส่เลยไปหนึ่งกาปะเนี่ย อ๋อถูกแล้ว ดูครับตั้งตั้งมานี่ วันนี้ต้องบอกว่าไม่หมดก็เหลือน้อยครับพัด แล้วต้องบอกว่ากานี่มาเป็นพรวนเลยนะ เอา โอ้นี่ทักไม่ได้เลยนะ อืม ดูครับดูเขียวนะ เนี่ยครับหนาไปนิดนะอืม พัดมียี่สิบห้าแต้มสิบกา แต้มยังไม่ขาดนะครับแต้มพอดีบนโต๊ะนะ ต้องบอกว่าแต้มพอดีบนโต๊ะเนี่ยคนที่มาทีหลังนี่ชนะแต้มไปนะครับ คนมาทีหลังชนะนะครับ หลวงป๊อปอ่านที คุณพงเทพ ครับคุณพงเทพพิมพ์อะไรมา โอ้โห สวยงามครับ สี่กาชิงดำครับ โอ้เนี่ยครับ หกกาพัดเหลือสี่กานะครับ แบงค์ชนะคะแนนไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ เนี่ยนะครับ แบงค์ชนะแต้มไปนะครับแต้มเท่านะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะผมใส่เป็นหนึ่งแล้วกัน เนี่ยครับ พัดบวก สองพันเก้าร้อย นะจบเกมที่สี่นะครับ อ่ะ เกมที่ห้าต่อเนื่องกันไปเลยครับเดี๋ยวเรามาขอบคุณสปอนเซอร์กันหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันครับสักครู่เดียวครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนเพจเจ็ดแต้มสองผลิตภัณฑ์เลจิวสำหรับโบนัสหกแดง สองพันเจ็ดร้อย และแม็กซิมัม เจ็ดพันสองร้อย นายกโกท่าสายผู้บริหารเอ็กซ์ตรีม snooker คลับจังหวัดปทุมธานีนิชคิวนนทบุรีแฟคทอรี่มีทั้ง snooker คลับและช็อปของนิชคิวตั้งอยู่ข้างซอยสามัคคี สี่สิบสาม ช่วงนี้นิช snooker อะคาเดมี่นนทบุรีมีโปรโมชั่นดีๆนะครับลดราคาจาก หนึ่งร้อยหกสิบ บาทเหลือเพียง เก้าสิบเก้า บาทเฉพาะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาโปรโมชั่นดีๆยาวไปถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้ เค แซด snooker คลับพุทธมณฑลสายสี่ตัดใหม่พุทธสาคร มาร์กี้ที่นี่งานดีการันตีโดยพี่ป๋อง เค แซด โปรแกรมบริหารจัดการ snooker คลับ วาย เอส snooker ดูแลคลับได้ทุกที่ทุกเวลาออนไลน์ออฟไลน์ครบจบในโปรแกรมเดียวแจ้งว่ามาจากเจ็ดแต้มสองรับส่วนลดทุกโปรแกรมทันที พี พี เมวดี snooker คลับตั้งอยู่เมืองเมวดีติดกับแม่สอดจังหวัดตากบริหารงานโดยครอบครัว สี่คูณสี่ พี่ปองพี่ป๋องและพี่โจ สี่คูณสี่ snooker คลับให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีโต๊ะถึง สิบหก ตัวตั้งอยู่ซอยยายเปรมถนนศรีนครินทร์ขาออกเลยแยกเทพารักษ์ไปนิดเดียวบริหารงานโดยพี่ปอง สี่คูณสี่ ทาคาระ snooker คลับเพชรเกษมซอย หนึ่งร้อยสิบสี่ โต๊ะสตาร์ชิ่งเหล็กอุปกรณ์มาตรฐานมีฮีตเตอร์ทุกตัวบรรยากาศดีพื้นที่กว้างขวางระยะห่างโต๊ะถึง สาม เมตรแทงไม่ต้องรอกันแน่นอนอาหารอร่อยบริหารงานโดยคุณทีทาคาระสำรองโต๊ะหรือสอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า แปด เอ เอ็น Design Shop รับผลิตและออกแบบเสื้อพิมพ์ลายไม่ว่าจะเป็นเสื้อทีมเสื้อองค์กรเสื้อแข่งขันกีฬาบอกมาจากเจ็ดแต้มสองลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ หัวคิวที่ The Bank เลือกใช้หัวคิว The Bank ก๋วยจั๊บโกทงนอกจากก๋วยจั๊บยังมีข้าวหมูแดงหมูกรอบตั้งอยู่ถนนพูนผลอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตคิดถึงก๋วยจั๊บต้องก๋วยจั๊บโกทง ผ้าสักหลาด พี เอ็น เอส วิ่งเสถียรเนียนนุ่มลื่นหนึ่งผืนใช้ได้ยาวนานมีทั้งรุ่น เจ็ดสองศูนย์ ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทและรุ่น หนึ่งสี่เจ็ด ผืนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทสนใจติดต่อหลังไมค์เจ็ดแต้มสองได้ทันทีบริษัท Century Snooker Shop หยุดพัฒนาไม่ใช่เราจัดจำหน่ายไม้คิวผ้าสักหลาดโต๊ะ snooker และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับ snooker ครบวงจรบริหารงานโดยต้องราชบุรี เฟรน snooker คลับซอยศรีนครินทร์ ยี่สิบสี่ มีโต๊ะ snooker ระดับมาตรฐานสากล เก้า ตัวพร้อมอาหารและเครื่องดื่มรวมถึงมักกี้น่ารักน่ารักให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงช่วงนี้มีโปรโมชั่นถึงสิ้นปีนะครับราคาเริ่มต้นเพียงชั่วโมงละ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทเท่านั้นสนใจเข้าไปใช้บริการติดต่อ Facebook Fanpage เฟรน snooker คลับ แปดเก้า snooker อะคาเดมี่โต๊ะ snooker ระดับมาตรฐานการแข่งขันบริหารงานโดยคุณหนุ่มท่าม่วง ตั้งอยู่วังสาลาซอยหนึ่งถนนแสงสุโตสายเก่า อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี มีอาหารและเครื่องดื่มให้บริการในราคาย่อมเยา นอกจากนี้ยังมี snooker shop จัดจำหน่ายอุปกรณ์ snooker รวมถึงอาบน้ำคิว สนใจเข้าไปใช้บริการหรือสำรองโต๊ะโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่ หรือทักข้อความไปที่เพจ แปดเก้า Snooker Academy ช่วงนี้มีโปรโมชั่น เพียงท่านแจ้งว่ามาจากเพจ เจ็ดแต้มสอง หรือ snooker เชียร์รับของแถมพิเศษจาก แปดเก้า ทันที สอกลิ่นจันทร์คาแคร์ตั้งอยู่ซอยวัดลาดประดุก ให้บริการล้างรถด้วยโฟม ดูดฝุ่นสะอาดหมดจด ดูแลรถท่านเหมือนรถเราเองสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านใดต้องการจะค้าขายเชิญเข้ามาจับจองพื้นที่ได้ฟรีที่ตลาดปสามเกอ สนใจติดต่อท่านสจอ้วนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทร ศูนย์ แปด สอง แปด สาม หนึ่ง สอง สอง ห้า หก
เดอะเชสเตอร์ snooker คลับศูนย์รวมชาวสอยคิวย่านพระรามห้าคลับใหม่ไม่ธรรมดา มีโต๊ะให้บริการ สิบ ตัวเป็นห้องรวม แปด นะครับ ห้อง วี ไอ พี อีก สอง ราคาเริ่มต้นเพียงชั่วโมงละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาไปถึงตีสามกับโต๊ะตั้งอยู่ในซอยบางไผ่ถนนนครอินทร์ใกล้ๆสะพานพระรามห้า สนใจเข้าไปใช้บริการสำรองโต๊ะโทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง สาม แปด เจ็ด แปด สี่ แล้วเจอกันที่ The Chester Snooker Club
อ่ะมาพูดคุยกันต่อครับ เมื่อกี้ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำมานะ ตอนนี้แบงค์มี สิบเก้า แต้ม สามกานะครับ อืมแล้วโฉบหายไปเลยครับ ขาวยังไงเบาได้เบา อ่ะอย่างนี้ยังได้น้ำเงินครับ อืม วนกลับมา ตั้งได้ไหม ตั้งไม่ได้ต้องไปตั้งที่ชมพูนะ น้ำเงิน นั่นแหละครับ ดูบางมิดนั่งดิ โอ้เต็มโซฟาเลยคนเดียว โซฟานี้นั่งได้สามคนนะครับ ต่อแดงหลุมกลางทางซ้ายครับ บอกแล้วอย่าเพิ่งตกใจไปพี่พี่สมาชิก สนุกการเนี่ยมันแป๊บเดียวนะ ใส่ยึดไว้ด้วยครับ อืม แต้มขาดไปเยอะแล้วครับ อย่างนี้ต้องบอกว่ามาละเว้ยมาละวานะ อย่างนี้ต้องบอกว่าสนุกครับ ดูกันยาวๆครับ ต้องบอกว่าสอดไส้คาราเมลเลยนะลูกนี้ กลางหลุมครับ แทง